บริการซื้อบาติกกับพระเชียงใหม่ได้นะคะ
ความความ นี่ทำอะไรวิ่งตามลูกไม่ทัน
แก่แล้ว
ทำอะไร รอคาบเหรอ หุย ทำไม ทำไมใจร้ายอย่างนี้ ทำไมใจร้ายกับฉัน ฮะ จะพ่นขี้มูกใส่ฉันเหรอ โกรธแพ้
แก้วพี่แก้วหน้าดำด้วย เมื่อกี้มีพี่แก้วหน้าดำ
หน้าตาน่ารักนะ ชอบสีไหนกันอุ้ยขี้แตกใส่แม่ เจ
เว้แต่มัน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี ทำอะไร Hello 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 สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้ะ ทำอะไร ทำอะไร สวัสดีจ้า ทำอะไร ทำอะไร สวัสดี แก้วจ๋า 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 พอลูกไปแล้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า ไปไหนลูก นู่นตุ๊กตาเหรอเธอมองดิน่ะ เต่าอะไรเนี่ย
อ่านได้เนี่ย แต่ก่อนตอน เกาะกลาง
เธอระวังนะเธออย่า
ปืนแตะ
ไม่ได้
เดี๋ยวกัดปืนพังเหรอ
ลูก เดี๋ยวเขาเจ็บ
มาเดินมา
โอ๊ยเพื่อนจะตามมา
อย่าเพิ่งกลัวกลัวเออแป๊บนึง
พ่อ ไม่ต้องจับมือพ่อเดินไปเดินไปเดินไป
เดินไปอ่ะอ่ะ เพื่อนกลัว อ่ะน้องเร็วต่อเลย
ไป
อ่ะเดินข้าม
โอเคครับ เก่งมาก มาเดินมา
ยัง
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกมันคนละตัวคนละชิ้นแล้วลูก
มันไม่เป็นไรคนละที่แล้วลูก อ่ามาได้เลยครับผม เออมาเร็วเดินเดินมา เก่งอยู่แล้วเอาขาเข้ามาก่อนเออชิดกันก่อนแล้วก็อีกขาหนึ่ง ขาหนึ่งก้าวไป อืม นั่นแหละขาหนึ่งเหยียบตรงนี้อ่าเหยียบตรงนี้อ่านั่นแหละแล้วขาตรงนี้นั่นแหละ ลงมา โอเค เก่ง กระโดดไปกระโดดไปตามก้อน
โดด
ก้อน โดดไปโดดไป เฮ้ย ทำไมไม่กระโดดอ่ะ
พันของอาเธอร์
กระโดดกระโดดไม่ถึงเหรอไหนจับมือพ่อดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปเอา
พันของอาเธอร์จอดตรงก้อนหิน
เอามาหนึ่งหนึ่ง สอง เอาหนึ่ง
เอานี่มั่ง
เอามา
อ่ะปล่อยปล่อย เขาโดดได้
อ่าโดด
ปกติก็โดดปกติหนูก็โดดน่ะ
เราไป เออนั่นแหละเหมือนก้าวขาไปอะลูกก้าวขามานี่ก้าวขามา ก้าวขามา โดดไปแล้วจับอันนู้น เออนั่นแหละกระโดดอันนี้ โดดมา โดดมา
จับโดนไง
ไม่ต้องจับโดดหรอก
หัวมง อ่ะปีนปีนปีน
ไป
ปีน
ได้ไหม
ปีน
ได้ไหม
ปีนได้สิทำไมจะไม่ได้
เก่งอยู่แล้วนั่นแหละปีนอย่างนั้นแหละแล้ว
ปีนโอ้โห ปีนไม่ต้องกลัว
ใช่แล้วขึ้นไป
แม่แต่ว่า
ขึ้นไปพ่อรอรับไม่ต้องกลัว
หน้าผมออกปาก
ตอนนั้นอาเธอร์เด็กๆก็ขึ้นมาขึ้นได้
ปีน ไม่จ้ำไม่จ้ำ
เอาลงค่อยๆลง
เอาขาลงหันตูดลงลูกหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลัง นั่นแหละเอาขาเหยียบมา เหยียบเหยียบเจอยัง
เหยียบเจอไม้ยัง
อ่านั่นแหละ นั่นแหละลูก ต้อง เอามา
แล้วจะมาสู่บัวไป
นี่ไม้อยู่ตรงนี้ไม้อยู่ตรงนี้
นั่นจะเหยียบรูก็ได้ลูก
อ่านั่นแหละเหยียบมา ขาลงมาค่อยๆค่อยๆลงมา ลงมา ปึ๊บ
ลง
มาทีละอันนี่ อันนี้มันเล็ก ได้อยู่ อืม เก่งมาก
อ่ะอันนี้พังไปแล้ว
อยากเล่น
นิสัยไม่ดีไม่มีเพื่อนนะไม่รู้จักต่อคิว
ได้แล้ว
นู่นไปนู่นนะอยากเล่นอันนู้นนะไม่มีคนแล้วน่ะ
เนี่ยเดินอันนี้ จะเดินอันนี้ได้ไหม เดินไปให้สุดทางเลยไปกระโดดลงตรงปลายทาง เดินหันข้างดิเดินหันข้างดึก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 ไป
จะขึ้นไปทำไมเนี่ย
ก็มันก็เดินตามแม่ไปสิ
ทำไมอ่ะมันไม่เกี่ยว
แม่จะขึ้นไปทำไม
เอ้าทำไมแล้ว ทำไมอาเธอร์ไม่เดินล่ะ
แค่เดิน เดินเอา
เดินกลางแขนกลางแขน
เดินเดินใช้มันไม่เป็นไรเลยไม่จับไม่จับพ่อ
เดินเดิน กลางแขน
หนูกลัว
กลางแขนอ่ะไปเร็วมาเร็วมาเร็วเดินมา มา
ค่ะ
ชอบด่านอย่างเงี้ย โยกเยกดี เอ้ย ขาโดนทำไม
โยกเยกไง โยกเยกไงคะ ระวังเขาชนนะ
คือขอกินเก่งมาก
เป็นเห็บปะเนี่ยน้องอ่ะ เหมือนเห็บเลยนะ แพะลูกอ่ะเธออย่าจับเขาลูก
เหลือน้อยแล้ว
เขาชน เขาท้องอ่ะเธออย่านะ
อ้วนจัง
ท้อง เป็นดิสีดวงด้วย เอามาเร็ว
ไม่ชน
ลองดิลองตัวโน้นดิคะชนแน่ ครับ
เมื่อก่อนมีกระต่ายเยอะกว่านี้
ใช่
แล้วทำไมกระต่ายเป็นรักษาเต็มเลย
อุ้ย นี่หนูอะเธอดูดิ อาจี
แม่นั่งมันจะ ทับเป็นกองทัพเลยอ่ะ
มาดูบัวให้ดูสัตว์แม่งสนใจมดไฟ
นี่กระต่ายอ่ะ
กิน
แม่แบบแบ่งกระต่ายอยู่ไหน
ก็ อาเธอร์อย่าเขย่า
เฮ้ยมายืนกับพ่อเนี่ย เยอะ รอลมพัดก่อน ลมมันไม่มาทางนี้เลย เดี๋ยวตกน้ำไปมานี่เถอะ
เธอ